Cause you're the apple to my pie. You're the straw to my berry. You're the smoke to my high. And you're the one I wanna marry.
โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมดามในช่อง DARM CASTER นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กันในเกม GTA SAN ONLINE Server High Low นะครับ ซึ่งเป็นเซิร์ฟเวอร์ของอาช่อง เอ็ม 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 ที วี นะครับอ่าสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยผมจะมาเล่นเป็น อี พี ให้ทุกคนดูนะครับ ยาวรวมๆกันประมาณ สิบ อี พี เลยนะครับ ก็อยู่กันยาวๆสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับผมซึ่งอ่ะการสอนโหลดเนี่ยก็เดี๋ยวผมแค่ฝากลิงก์อ่าอะไรไว้ใต้คลิปนะครับ ผมสามารถเล่นบนคอมได้นะครับอ่ามี whitelist นะครับบนคอมก็บนมือถือสามารถเล่นฟรีได้ครับผม เอ พี เค หนึ่งจุดหนึ่งจุดสิบ นะครับอ่า หนึ่งจุดสามจุดสิบ อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับผมนะ แล้วก็มันมี เอ พี เค เอ พี เค สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งอันนั้นมันเป็นแบบตัวเต็มนะครับ อันนี้ผมโหลดตัว Lite มาเนาะก็เมื่อเราเข้ามาเกมเสร็จเอาสมัครรหัสผ่านอะไรเสร็จก็มันจะให้เลือกโรงเรียนนะครับ ซึ่งคือผมยังไม่กดเลือกนะครับ เพราะว่าจะให้ทุกคนดูว่าผมเข้าโรงเรียนอะไรนะครับ อันนี้จะเป็นแนวอ่า high school นะครับผมซึ่งให้เลือกโรงเรียนนะครับผมมีดารุมะโอยะนะครับรูทบอยซังโนะนะครับผมซึ่งเราเลือกตามอ่าที่เพื่อนผมเลยครับมาสเตอร์เพนะโอยะไปเลยครับผมตกลงไปโอเคแก๊งโอยะนะครับผมนี่นี่ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนโอยะนะครับผมซึ่งอ่าช่องที่จะมา collab ผมในวันนี้ก็คือ Master Play นะครับ ซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ นี่อยู่ตรงนี้นะครับผมอ่ะเปิดแท็บไปดูครับสี่สิบสองคนนะครับ ซึ่งอ่าเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ ว่าผมอยู่ตรงไหนเอ่ย DARM CASTER นี่ครับ ไอ ดี หนึ่งเลยนะครับ โอเค สกอร์นี่ครับ จะเป็นสีฟ้าสำหรับแก๊งผมปะเอาเปล่าโอยะเยเคอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นเป็นอ่าแก๊งเดียวกันนะครับ โอเค ซึ่งอันนี้ผมก็ยังเล่นไม่เป็นเลยนะครับ เพิ่งเข้ามารอบแรกเลยนะครับ คืออันนี้จะเป็นแก๊งนะครับ ซึ่งใน map นี่ก็คืออ่าแผ่นสีแดงนี่น่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับอาณาเขตมั้งหรือว่า อาจจะเป็นอะไรไม่รู้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาศึกษาทีหลังแล้วกันนะครับผมก็ก็เป็น อี พี แรกนะครับ อันนี้ scoreboard ของเป็นตารางอะไรสักอย่างนี่แหละครับ เงินแดงเงินเขียว อ๋อเงินเขียวโอเคอันนี้จำนวนเงินนะครับในแก๊งโอ้โหกด N ดูนะครับ เงินแดงเงินแดงเยอะนะเนี่ยแอดมินเหรอครับนี่โอเค อันนี้ใครครับเนี่ยแอดมินจ็อบซีเฮดโอ้โหเรียนหนังสือกด N เพื่อเข้าห้องเรียนโอเคครับผมก็โรงเรียนโอยะอาจจะได้เรียนหนังสือนะครับผมซึ่งผมขอปรับภาพแป๊บหนึ่งนะครับไอ้มาสเตอร์เพก็ทำคลิปนะครับผมโอเคเขาก็ทำคลิปเหมือนผมนะครับ มาเดี๋ยวเราเข้าไปเรียนหนังสือกันเลยนะครับผม โอเค กด N นะครับผมนะ โอเคครับผมเราตอนนี้เรามาอยู่ในห้องเรียนแล้วนะครับก็ ไม่รู้เพื่อนเพื่อนผมจะตามมาหรือเปล่านะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมขอกลับอ่าเข้าสู่โรงเรียนใหม่แป๊บนึงครับอันนี้คือมันเป็นโรงเรียนครับซึ่งผมลืมรับของไว้ทุกคนคือกด Y เพื่อรับของขวัญ โอเค เลเวลห้านะครับตังอีก ห้าพัน บาทแล้วก็ อ่ากล่องนะครับบล็อกนี่ทับสุ่มนะครับโอ้โห โอเคครับผมเราได้เลเวลห้านะครับมี อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับมี อาหารมีอ่าอะไรเนี่ย คือมีหลอดน้ำหลอดอาหารนะครับ อี เอ็กซ์ พี นี่ไว้อันนี้ไว้สำหรับอ่าเพิ่มเวลนะครับผมโอเค ทับสุ่มไปนะครับ โอเค โอเคเดี๋ยวเราสุ่มไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวได้ อี พี บวกสามนะครับถือว่ากว่าจะเข้าอีกอันหนึ่งก็คือยากมากเลยนะครับเดี๋ยวเรากด N เพื่อไปเรียนหนังสือกับเพื่อนผมเลยนะครับก็ อันนี้คือห้องเรียนนะครับคือตอนนี้ผมอยู่กับอ่ามาสเตอร์เพย์อยู่ตรงไหนเอ่ยโอเค เนี่ยผม อ่ากด N เพื่อเรียนหนังสือนะผมไม่รู้ว่าเรียนยังไงนะครับเซิร์ฟแนวสคูล กรุณารอสักครู่สำหรับการเรียนหนังสือโอเคครับผมจะรอนะ โอเคครับ อ่ะ ระบบอะไรเนี่ย อันนี้ผมได้กล่องบล็อกนี่เป็นสามสิบกล่องเลยนะครับสามารถทับสุ่มได้เรื่อยๆเลยนะครับซึ่ง อี เอ็กซ์ พี กว่าจะเต็มเพิ่มเวลเนี่ยก็คือหนึ่งร้อยห้า อี เอ็กซ์ พี เลยนะครับถือว่า เยอะอยู่เหมือนกันนะครับไม่ใช่ง่ายๆเนาะการเรียนหนังสือได้ อี เอ็กซ์ พี บวกยี่สิบเงินเขียวอีก ห้าพัน นะครับผม ก็ อันนี้เรียนได้ตลอดเลยหรือเปล่าหรือว่ายังไงครับแป๊บนึงนะ คุณเรียนหนังสือเรียบร้อยแล้วโอเค ทุกคนถือว่าอ่าเรียนหนังสือได้เรียบร้อยเสร็จหมดแล้วนะครับ คือเรียนอาจจะเรียนได้ครั้งเดียวนะครับต่อคนเนาะ โอเคกลับเข้าสู่โรงเรียนนะครับผมเราอยู่โรงเรียน โอยะนะครับผมจำเจ้าของเงินเอ่ออันนี้เพิ่มเลือดได้นะครับผม มี เอ็น อาร์ จี ให้ขับด้วยนะครับไม่รู้ว่าขับได้หรือเปล่านะ เฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย เอ็น อาร์ จี บั๊กปะเนี่ย เอ็น อาร์ จี ห้าร้อยเป็นของมังกรเขียวโอเค ก็ตรงนั้นเป็นสุ่มอาวุธนะครับถ้าเห็นนะครับ สุ่มอาวุธสุ่มอาวุธ หนึ่งหมื่น บาทเลยนะครับถือว่า แพงอยู่นะแต่อาจจะถูกสำหรับคนที่มีเงิน อันนี้เพิ่มเลือดนะครับกด N เพื่อเพิ่มเลือดอันนี้เฉพาะแก๊งผมนะครับแก๊งโอยาน้องใครอยากเข้าแก๊งไหนก็สามารถเข้าได้เลยนะครับ อ่ะ ตอนนี้เพื่อนผมนะครับบอกให้อ่าไปตกปลาครับซึ่งตอนนี้ไม่รู้ว่าจะมีรถโอเคหารถโอเค ผมจะตามไปเลยนะครับทำไมท่าวิ่งกันอย่างนี้วะ โอ้โห แล้วรถมันจะอยู่ไหนครับอ๋อรถอยู่ข้างนอกปะเนี่ย โอเคทุกคน อ่ะ เอ้เพื่อนผมขับดีกว่าให้เพื่อนผมขับ ขับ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  ไอ้กดกด กดอะไรวะ อุ้ยอุ้ยโอ้โหทุกคน ชิบหายชิบหายเอากูตายอ่ะนี่ เฮ้ย จบแล้วทุกคนตอนนี้ <laughs> ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะแต่อาจจะเป็นโรงเรียนอื่นมาแบบตีผมอย่างเงี้ยนะโอเค โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะถึงอ่าเสร็จแล้วหรือยังเอ้ยทับทับตายดิ โอเคตายเหลืออีกหนึ่งวินะครับโอเค ปึ๊บ เฮ้ย อ่าอะไรครับเนี่ย คือต้องรอหมอชุบปะเนี่ยทุกคน โอเคเรียบร้อยครับผมก็ warp มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับบนแก๊งบนฐานบนแก๊ง ตอนนี้คือเซิร์ฟอาจจะ lag lag หน่อยนะครับสำหรับอ่าใครที่เล่นตัว Lite นะครับซึ่งโทรศัพท์ผมก็ดีอยู่นะแต่ frame rate ตอนนี้ร่วงมาสามสิบกว่านะครับ ซึ่งเพื่อนผมอยู่ไหนเอ่ย วิ่งนะครับคือ <laughs> ดูว่าเพื่อนเพื่อนผมคือวิ่งแล้วครับวิ่งหนีแล้วทุกคน โอ้โหรถโมฮอคด้วย รถแบบโหเท่จัดทุกคนดูดูดู เฮ้ยผมตายอีกแล้วทุกคนโอ้ โอ้โหทุกคนดู เงินผมหล่นไปสามพันเก้าเลย ไป เพื่อนเพื่อนคาตานะเวอร์เกิน <laughs> แอนมีคนเรียกร้องด้วยทุกคนฮัลโหล โอเคผมจะเฮ้ยมาสเตอร์พี <laughs> โอ้ฮัลโหลผมว่า <laughs> ไอ้เหี้ยมันไม่กดจีเดือนเออ ผมดิฟเอ้ยมันมันกดปุ่มขึ้นรถสองครั้งได้นี่ทุกคนลืมลืมผมลืม ไอ้มาสเตอร์พีอยู่ไหนเพื่อน เพื่อนเร็วเพื่อน โหทุกคนคือตอนนี้ผมต้อง อ่า <laughs> ช่วยเพื่อนผมนะครับซึ่งมันก็โดนดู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 ชื่อครับทุกคน โอ้กูตายนี่ ไอ้ คือ ก็อ่าตามแอดมินไปเลยนะครับซึ่ง นี่ครับผมเราจะไปหารถกันนะครับซึ่งจะมีแบบแอดมินคอยคุมอย่างเงี้ยทุกคนเออ ก็คืออ่าพี่อะไรนะไม่รู้เลยนะครับแต่ เรียกว่าพี่ เอ็ม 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 ที วี แล้วกันนะครับโอเค อ่ะแล้วมาสเตอร์เพย์อยู่ไหนเอ่ยโอเคตามมาโอเคนี่ครับผม ไอจุดเช่ารถมันอยู่ตรงนี้นี่ไงโอเค อ๋อกด N นะครับผมก็ฟรีเวย์นะครับเช่ารถปะ ฟรีเวย์ทำไมมันได้ chopper วะเอ้ยมันเป็น chopper อยู่แล้วนี่วะ ใช่ปะ โอเค โอเคผม ก็เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะไปตกปลาตามที่เพื่อนผมบอกนะครับซึ่งตอนนี้เราก็ ไม่ตายเป็นครั้งแรกนะครับผมนะ งานตกปลานะครับผมโอเคผม mark จี พี เอส ไว้แล้วนะครับ ซึ่งอยู่ไกลมากนะครับ ตากปลา <laughs> คือมันออกทางไหนเนี่ยฮัลโหล คือโอเคครับโอ้โห โอเคครับเดี๋ยวเราไปตกปลากันเลยนะผมได้อ่า เล่นลิ้นไง <laughs> พวกเด็ก <laughs> โอเคอ่านเอานะครับผมนะ โอเคครับผมซึ่ง ถึงแล้วครับสำหรับที่ตกปลานะครับผมโอเคครับทุกคนก็ ห้าม damage กันบริเวณนี้ก็คือห้ามต่อยห้ามทำร้ายกันนะครับผมก็ อันนี้ก็คือ เออร้าน กด Y เพื่อซื้ออุปกรณ์ขายปลาปะ โอเคเราต้องกด Y นะครับซึ่ง เบ็ดตกปลาราคา หนึ่งพัน บาทนะครับโอเคหนึ่ง แล้วก็เหยื่อตกปลาอีกห้าสิบนะครับแล้วก็ จากนั้นเราก็ไปตกปลากันเลยนะครับ ซึ่งเสียไปพันหนึ่งนะครับตอนแรกผมมีหมื่นกว่าเนี่ยถ้าถ้าผมไม่ตายคงมีหมื่นกว่าแล้วเนี่ย โอเคครับ เราทำกด Y เหรอโอเค คุณได้หยิบเบ็ดออกมาแล้วเริ่มการตกปลาโอเคครับผมอยู่กับเพื่อนนะครับผม โอเคครับแป๊บหนึ่งเนาะ โอเค คุณได้รับปลาดุกบวกหนึ่งนะครับซึ่ง ปลาดุกนี้ไม่รู้ว่าตัวละกี่บาทนะครับผม เดี๋ยวอ่าเวลาขายเนี่ยน่าจะขายตรงนี้นะครับ นี่ครับร้านขายปลา นี่ตรงนี้นะครับผมร้านขายปลา กด Y นะครับ ปลาดุกปลาดุกตัวละสามร้อยทุกคน โอเคปลาดุกตัวละสามร้อยเลยนะครับผมไม่รู้ว่าเพื่อนผมได้ปลาอะไรนะครับอ่าอยากรู้ว่าเพื่อนผมได้ปลาอะไรก็สามารถไปดูช่อง Maserplay ได้นะครับก็ เดี๋ยวอ่ากดตกปลาไปอีกทีนึงเลยนะครับ คือผมไม่รู้ว่า อ๋อไม่มีเหยื่อต้องซื้อเหยื่อนะครับซื้อเบ็ดแล้วก็ต้องซื้อเหยื่อนะครับ โอเคครับผม สามอันเลยแล้วกันนะครับ ซื้อไปเยอะๆเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะมาตกปลาเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ปลาอะไรนะครับขอปลาที่แบบแพงๆหน่อยละกันนะครับ ก็เราได้กระป๋องนะครับคุณได้รับกระป๋องนะครับอะไรไม่รู้นะครับโอเค เสียใจจัดเลยนะครับ ตอนนี้เราต้องได้ปลาปลาช่อนวะที่แพงๆนะครับได้ปลาดุกอีกแล้วตัวละสามร้อยนะครับทุกคนก็ เดี๋ยวตกไปอีกแล้วกันนะครับโอเคเราได้ปลาดุกอีกแล้วนะครับทุกคนก็ เดี๋ยวจะลองมาดูว่าผมจะอ่า ขายได้กี่บาทนะครับซึ่งกระป๋องนี่น่าจะ <laughs> ขายไม่ได้สักบาทมั้ง เพราะว่ามันไม่รับซื้อกระป๋องวะ เอากระป๋องสี่สิบนะครับผม ปลาช่อนสี่ร้อยปลาดุกสามร้อยโอเคมีปลาซิวด้วยนะครับ สามร้อยโอเคสองอันนะครับผมสามารถใช้เบ็ดได้เรื่อยๆเลยนะครับ อ่า กดปุ่ม H นี่มันดูอ่ากระเป๋านะครับ <coughs> กระเป๋าเก็บของทำอาชีพนะครับ เอ่ออันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ เอาแล้วรถรถล่ะรถเอารถหาย อ่าเดี๋ยวตอนนี้คือรถหายนะครับซึ่งมันเป็นรถเช่าเนาะทุกคนเราต้อง เก็บเงินคนคนเดียวนะครับ อ่าเดี๋ยวรีดนมวัวปะ <coughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเกิดจุดอ่า โรงเรียนเลยแล้วกันนะครับโอเค ก็มาโรงเรียนแล้วนะครับผมซึ่ง Maserplay กำลังจะนี่ คือตะกี้ก็คือหลุดนะครับผม <laughs> คือไม่ได้หลุดหรอกครับคือผมมือลั่นไปกด exit to game เฉย นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเช่ารถแล้วไปอ่า ทำงานรีดนมวัวเลยนะครับโอเคเดี๋ยวให้มาสเตอร์เช่านะครับ ปึ๊บ โอเคเดี๋ยวให้เพื่อนผมเช่านะครับ โอเค เดี๋ยวผมเดี๋ยวเราไปอ่าทำงานรีดนมวัวเลยนะครับแต่ก่อนอื่นขอเปิด จี พี เอส นะครับผมนะ อ่ะทับ จี พี เอส ไปเลย รีดนมวัวโอเค อ่าเราต้องข้ามสะพานไปโอเคครับผม ก็เดี๋ยวไปยาวๆกันเลยนะครับผมนะสำหรับ การทำเป็น อี พี นี่นะครับเนาะโอเค อ่าที่ผมเปิดเสียงเกมต่ำๆเนี่ยเพราะว่าอาจจะได้ยินเสียงเกมสูงเกินไปนะครับ โอเคผมเข้าทางไหนเนี่ยเราต้องเข้าทางนี้ปะเนี่ยโอเค คิดว่าผมมาเข้าถึงอ่า ที่รีดนมวัวแล้วครับซึ่งเป็นโรงฆ่าสัตว์มั้ง <laughs> เราเล่นเราเล่นนะครับแค่รีดนมวัวเฉยๆนะครับ ก็ อยู่ตรงนี้เลยนะครับโอเค เราน่าจะต้องขี่รถอ้อมไปหน่อยนะครับ โอเค โอเคครับผม โอเคครับทุกคนต้องเข้าไปข้างหลัง นี่ตรงนี้นะครับ คุณได้มาทำถึงทำอ่างานรีดนมวัวแล้วนะครับผมนะโอเค รีดนมครับทับรีดนมไปเลยนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ทับรีดนมไปเลยนะครับ โอเค โอเคผมก็รีดนมวัวเสร็จมันจะได้รับนมวัวนะครับบวกหนึ่งนะครับซึ่งเราก็ทำไปเรื่อยๆเลยนะครับ โอเคกดย้อนมาแล้วก็รีดนมวัวต่อ นะครับ เอาสักอ่าเอาสักสิบเนาะโอเคครับทุกคนเพราะว่าเราเป็น อี พี แรกแล้วครับเรายังไม่ทำงานจริงจังนะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะศึกษาเอาแบบเออ เอาศึกษาเอาแบบยังไงอะทุกคนหางานที่เงินดีๆนะครับทุกคนโอเค ก็มีงานเยอะนะครับไม่ใช่ว่าน้อยนะอาจจะไปทำงานผิดกฎหมายก็ได้นะครับทุกคนเพราะว่า แต่อาจจะเสี่ยงตำรวจมากเลยนะครับโอเค ตอนนี้มาสเตอร์เพย์ของผมก็ เข่งนะครับตอนนี้อยู่นิ่งเลยนะครับ กดรีดนมรอเลยนะครับ โอเคสี่อันละนะฮะห้าอันละ ผมก็เปิดแท็บมาเป็นอ่าตัว H นะครับ ก็คือมันจะมีอ่าให้สามารถเลือกให้ย้ายโรงเรียนได้หรือเป็น อ่าหลายๆอย่างนะครับ donate อะไรต่างๆเลยนะครับ ซื้อ skin ซี เจ หนึ่งร้อยยี่สิบ coin นะครับ ก็ มีอัปเกรดอาวุธร้านค้านะครับ แฟชั่นต่างๆนะครับ ซึ่ง เอ่ออันนี้เป็น coin หมดเลยนะครับ สามารถ donate donate เพื่อที่จะซื้อชุดได้นะครับ ทุกคนก็ สำหรับตัว H เนี่ยมันมี login อ่านี่ครับผม login รายวันนะครับ กดตกลงนะครับนี่แต่ผม login รับไปตะกี้เลยนะครับ โทษทีนะฮะเนาะ ก็ สามารถย้ายโรงเรียนได้นะผมรับของตามเลเวลก็ได้นะครับผมโอเค เอาผมเอานมวัวแค่นี้พอนะครับ ซึ่ง ไปขายข้างหน้านะครับโอเค เพื่อนผมไปขายแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ารถจะหายหรือเปล่านะครับ ให้เดาน่าจะหายนะครับ ทุกคนเฮ้ยยังไม่หายวะทุกคนเฮ้ย โหนมวัว คุณได้รับเงินสามร้อยสิบบาทจากการขายนมวัวเลยเหรอ ไหนลองกดขายอีกรอบนึง เฮ้ย ปึ๊บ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  ปึ๊บ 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 โอเคทุกคนโอ้โห สิบอันได้สามพันกว่าเลยนะครับถ้า อันละอ่านมวัวละหนึ่งอันก็สามร้อยสิบบาทก็ โหได้เยอะเลยนะครับถือว่าเงินดี นะผมบอกเพื่อนผมเงินดี โอเคทุกคนก็เฮ้ยเงินดีนะเนี่ยจริง คือเดี๋ยวผมลองอ่า งานอื่นมีไหมเนี่ยฮะ งานอื่นผมว่าไม่รู้นะผมไม่เคยทำนะครับอาจจะเก็บไว้ อี พี อื่นนะเพราะว่ามีหลาย อี พี อยู่นะครับที่เราจะ เอ่อ โอเคเพื่อนผมบอกพอได้แล้วโอเค คือทำงานมาสองผมว่างานตกปลากับรีดนมวัวแนะนำเป็นรีดนมวัวนะครับคือแป๊บเดียวนะครับ โอ้โห ดูครับไปตีคนที่มันตีเราดีกว่าโอเคปิดคลิปแล้วถือว่าเดี๋ยวเราจะไปตีให้ดูนะครับเพราะว่าแบบเฟี้ยวหมดละทุกคนเฮ้ยฝากตังก่อนไหม โอเค เราก็มาอยู่ในแก๊งเราแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปฝากตังก่อนละกันถ้าผมตายผมก็จะแบบ มีตังใช้อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมันขยับไม่ได้ คู่หมุนคอรถไม่ได้ทุกคนจบแล้ว ทับ เอ ที เอ็ม โอเคฝากเงินก่อนนะครับเนาะ ฝากเงิน เก้าพัน เลยครับผม เก้าพัน เก้าพันเก้า เลยนะครับโอเคตกลง โอเคผมตอนนี้ผมก็ได้ทำการฝากเงินเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่ง ตอนนี้แล้วเพื่อนผมอยู่ไหนเนี่ยฮัลโหล เพื่อนผมคือไปเช่ารถแล้วครับโอเค ก็ อี พี หนึ่งเนี่ยผมอัดไปยาวมากเลยนะครับซึ่งเอ่อไม่รู้เหมือนกันว่าทำอะไรไปมากนะครับผมโอเคก็ อาจจะไม่ได้ทำแบบอันนี้มากนะครับเพราะว่าเป็น อี พี แรกนะผมก็ไม่รู้ว่าจะทำแบบไหนนะครับเนาะ มันเป็นแนว roleplay หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจก็เป็น roleplay ครับเพราะมีอาชีพทำงานให้นะครับแต่ เป็นแนว high school ครับที่แบบเออตีกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเคทุกคนก็ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้เลยนะครับผมก็ตอนนี้เพื่อนผม Maserplay หายไปไหนไม่รู้นะครับก็เดี๋ยวลองไปหาดูก่อนแป๊บนึงนะ โอเค ก็ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับ อี พี หนึ่งนะครับ อี พี หนึ่งนะครับซึ่ง ใครที่ชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาต่อกันนะครับไม่รู้ไม่แน่อาจจะออกโรงเรียนนี้แล้วก็ไปย้ายเข้าโรงเรียนอื่นนะครับเพราะว่าโรงเรียนนี้ ทำเลไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับโอเค โอเคครับผม สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม
Do you think you're better off alone?